สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาอยู่ผมติดดอยเกมเมอร์กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำจุดเวลนะครับผมตั้งแต่เวลหนึ่งจนถึงสองเจ็ดหนึ่งนะครับผมเวลหนึ่งถึงยี่สิบนะครับผมเป็นการคุย quest เริ่มต้นนะครับกับ เอ็น พี ซี นะครับที่จุดเกิดของเรานะครับผม เอ็น พี ซี จะให้เราไปเก็บถุงแดงนะครับจากหุ่นฟางนะครับผมหนึ่งถุง เพื่อนำมาส่ง หลังจากคุยเสร็จนะครับผมเราจะได้เลเวลที่ยี่สิบนะครับผมหลังจากยี่สิบนะครับผมเราก็จะไปวาร์ปขวาอีลิมนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดูนะครับ จากแผนที่ใหญ่นะครับผมออกวาร์ปขวาอีลิมมานะครับผม ช่วงเลเวลยี่สิบเราจะทำการตีเจ้ากระบองเพชรนะครับผม จนถึงเลเวลประมาณสี่สิบนะครับผมแล้วก็จะขยับขึ้นไปตีแมว ตรงด้านบนภูเขานะครับหรือว่าตรงด้านล่าง จนถึงเลเวลหกสิบนะครับผมหลังจากเพื่อนๆเลเวลหกสิบนะครับผม ผมก็จะให้เพื่อนๆวาร์ปไปที่เมืองเมเดลินนะครับผมแล้วก็ลงวาร์ปซ้ายนะครับผมแล้วก็ออก วาร์ปซ้ายอีกทีนะครับผมเดี๋ยวผมลองเปิดแผนที่ดูนะครับพอเพื่อนๆวาร์ปมาที่เมืองเมเดลินนะครับผมให้ลงที่วาร์ปซ้ายนะครับผม พอลงวาร์ปซ้ายก็จะโผล่แผนที่นี้นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเดินตามทางมาแล้วก็ออกทางซ้ายมือนะครับผม ปุ๊บแล้วเพื่อนๆจะมาเจอแบบนี้นะครับผม ให้เพื่อนๆไปตีทานตะวันนะครับผมเลเวล แปดสิบสามนะครับผมทานตะวันจะเป็นตัวที่ สามารถ drop item มาขายได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมเป็นจุดฟาร์มเงินที่ดีจุดหนึ่งเลยนะครับผม หลังจากเพื่อนๆตีทานตะวันนะครับผม เลเวลประมาณแปดสิบนะครับผมก็ให้เพื่อนๆย้ายเข้าไปที่ภูเขากางเขนนะครับผม ถ้าเราตีทานตะวันเสร็จปุ๊บนะเราลงมาวาร์ปล่างนะครับผมจะเป็นภูเขากางเขน จะเป็น เข้ามาแบบนี้นะครับผม ภูเขากางเขนนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีคูณสองร้อยที่ได้จากคุย เอ็น พี ซี นะครับผมผมแนะนำให้กดช่วงเลเวลเจ็ดสิบเก้า แปดสิบนะครับผมเพราะว่า ตัว อี พี คูณสองร้อย หนึ่งชั่วโมงนะครับจะกดได้ช่วง เลเวลนั้นนะครับผมถ้าหากเกินนั้นไปจะใช้งานไม่ได้แล้วครับ พอเราแปดสิบปุ๊บนะครับผมเข้ามาเราก็เข้ามาตีตัวนี้ครับผม มันจะอยู่ตรงวาร์ปล่างตรงนี้นะครับผม มันจะเยอะมากนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีไอเทมอาจจะ ตายได้นะครับผมถ้าใครที่มีไอเทมในระดับหนึ่งก็จะสบายหน่อยนะครับผม พอเรามาเก็บตรงนี้ปุ๊บถึงประมาณเลเวลเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับผม เราก็จะย้ายนะครับย้ายขึ้นไปวงบนนะครับผม วงบนก็จะเป็น ตีตัวนี้นะครับผม ตีตัวนี้จนถึงเลเวลหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเปลี่ยนมาตีโกเลมนะครับผมเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ map นี้สามารถอยู่ได้จนถึงเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผม พอหลังจากเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมเราก็ทำการ ไปเปลี่ยนอาชีพนะครับเป็นคลาสสองหรือว่าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับผม พอเราเปลี่ยนเป็นอาชีพคลาสสองนะครับผมเราก็จะมาใช้วาร์ปตัวนี้นะครับผม ดูจากแผนที่ได้เลยนะครับผม วิธีการไปแผนที่นะครับผมก็กดวาร์ปกดรายละเอียดนะครับผมแล้วก็กดไป มันก็จะทำการวาร์ปให้นะครับผมในการวาร์ปแต่ละครั้งก็จะมีจำนวนเงินที่เสียไปนะครับผมแต่ว่า ก็ไม่มากนะครับผม พอเราย้ายมาแบบนี้นะครับผมตอนช่วงเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผม เราก็จะมาเริ่มตีตัวที่เวลน้อยที่สุดเลยครับผมตัวหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับผมตัวฉลามนะครับตัวฉลามจะอยู่แบบ ออกมาจากหน้าวาร์ปนิดนึงนะครับผมอยู่ฝั่งซ้ายมือ นี่จะมีมอน จำนวนมากนะครับผม อันนี้นะครับอยู่ได้จนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆอาจจะขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม เป็นตี ตัวเหล็กแต่ตัวเหล็กตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามอนมันน้อยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะขยับจากฉลามนะครับผม ผมอยากให้เพื่อนๆขยับมาตีเป็น อ่าสักครู่นะครับ ก่อนอยู่ไหนเอ่ย อยู่ตัวนี้ครับ อยากให้เพื่อนๆเหยียบขึ้นมาตีเป็น โกเลมนะครับโกเลมเหล็กนะครับผมจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับพิกัด เอ หก นะครับตรงนี้จะมีมอนที่ค่อนข้างเยอะและเป็นกระจุกนะครับผม แล้วพอเพื่อนๆ level up ขึ้นมานะครับผมถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่มีของผมอยากให้แนะนำ อัพสักสิบเวลสิบห้าเวลแล้วค่อยเปลี่ยนที่นะครับผมถ้าคนไหนที่มีของนะครับผมเลเวลประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมผมอยากให้ขึ้นไปตีหมาฟ้าและหมาหมาแดงนะครับผม นี่ครับ มันจะอยู่บนเกาะนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็น monster ที่เก็บเวลได้เร็วมากนะครับผมเราจะเก็บ อยู่นี่จนถึงเวลสองร้อยนะครับผม หลังจากสองร้อยนะครับผมเราก็จะย้ายไป map Candy นะครับผม หลังจากเวลสองร้อยนะครับผมเราจะย้ายมา map Candy นะครับผม map นี้นะครับ มอนจะตีค่อนข้างแรงนะครับผมแต่ว่าจะเป็นจุดที่เก็บเวลได้เร็วมากนะครับระหว่างสองร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับผมก็จะเวล up นะครับผมเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองเวลเลย ตัวนี้จะมีจุดที่แนะนำให้ไปตีนะครับผมจะมีจุดอยู่ที่หน้าวาร์ปหนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็ลงจากหน้าวาร์ปมาตรงนี้ ก็จะมีอีกหนึ่งจุด แล้วก็ปีตรงสระน้ำหนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็ จุดริมต้นไม้คู่นะครับอีกหนึ่งจุด หลังจากนั้นก็จะมาขึ้นมาตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผม แต่เพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีพื้นที่นะครับผมก็ย้ายไปช็อกโกแลตก็ได้ ช็อกโกแลตกับ candy นะครับผมจะเป็นช่วงเก็บเวลระหว่างสองร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม ส่วนช็อกโกแลตนะครับผมจุดที่แนะนำก็จะมีอยู่ สามถึงสี่ จุดนะครับผมจุดแรกนะครับผมเป็นจุดลงเนิน ตัวนี้มันจะเยอะเป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็ จุดที่สองก็เป็นจุดทางแยกครับจุดทางแยกบริเวณตรงนี้นะครับผมมันจะมีหลายจุดให้เพื่อนๆเลือกปักได้เลยนะครับผม ซ้ายล่างนะครับผมตรงนี้จะมีมอนนะครับจำนวนมากนะครับผมมีมอนเยอะมากแล้วก็จุดหน้าวาร์ป เข้าดันนะครับเลโก้ตรงนี้ก็เยอะนะครับผมแล้วก็ฝั่งมุมขวาด้านบนตรงนี้ก็เยอะเช่นกันนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ เป็นสายฟรีนะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มโดยที่ไม่มีของนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผม มันจะมีการแจกไอเทมตามเลเวลนะครับผมถ้าเพื่อนๆเลเวลถึงตามที่เงื่อนไขกำหนดนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาแปะให้นะครับผมว่าช่วงไหนได้อะไรบ้างนะครับผม เอาละครับผมเป็นไงบ้างครับผมกับการแนะนำจุดเวลนะครับผม เดี๋ยวจุดเวลหลังจาก สองเจ็ดหนึ่ง จนถึงเวล สามร้อยสิบ นะครับผมขอเป็น อี พี หน้านะครับผม ถ้าไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม